ของกาแฟโบราณนะครับโคตรเด็ด เราจะกิน ฝันกวนก่อนเลยคุณค่า ฝันกวนนะฮะ ราดน้ำจิ้มนิดนึง โอ้โชว์ให้ดูนี่ อืม อืม อร่อยครับแป้งนุ่มๆหอมๆมีหมูยอข้างใน มีทั้งหมูยอแล้วก็หมูสับ
ปะ
แล้วก็นี่ครับ เปาะเปี๊ยะ จิ้มหน่อยจิ๊บจิ๊บ
ห่อเหมือนแหนมเนืองอ่ะพี่
อ๋อต้องห่อแบบนั้นจะอร่อยกว่า
อ่าห่อห่อเหมือนแหนมเนือง
โอเคเรากินผิดวิธีนะครับพี่บอกให้ห่อแบบแหนมเนืองผมมากินเป็นแบบว่าผักแหนมทั้งนั้นนี่ครับตอนนี้เราห่อนะ นี่เลย ขนมจีนด้วย
สะระแหน่ขาวด้วย
สะระแหน่ขาวด้วยนะ นี่ ปึ๊บอย่างนี้ใส่ไป ก็ราดน้ำนี่เนาะ
ค่ะราดแล้วก็ห่อ
โอเคครับ โอ้โหดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่ครับง่ำเลย อืม อืม อร่อยเลยอ่ะดี
ค่ะ
สดชื่น
ค่ะ
อืม ใบนี้อร่อยขึ้นใบเลยเนาะ
สะระแหน่ขาวค่ะ
สะระแหน่ขาวอืม
ค่ะ มันจะหอมหอมกว่าตัวก้านสีแดง
อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็ของกินสมัยเด็กๆที่เราชอบชอบก็คือไข่ลวกฮะ เออ อืม เป็นอาหารเบสิกแต่ว่าเหมาะกับ รถทัวร์อยู่แล้วนะฮะ มาท่ารถต้องได้กินไข่ลวกกาแฟ อ่า อืม อืม อ๋อ อร่อย